สวัสดีจากแม่ชุชอบชวนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้มาทักทายกับเพื่อนๆกับอากาศที่หนาวเย็นสุดๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าหนาวขนาดไหน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูที่สระน้ำของเรานะคะในสวนนะคะสระน้ำที่เขม่าชอบว่ายน้ำในช่วงหน้าร้อนนะคะ วันนี้อากาศติดลบเลยค่ะ ติดลบ 5 องศานะคะ แต่ว่าแถวบ้านเรามันไม่มีหิมะตกนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ ground frost แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูความหนาวหนาวสุดๆเลยวันนี้แม่ชุก็ใส่ประมาณ 3 ชั้นเลยค่ะ 3 layer เลย นี่นะคะ คือพื้นหญ้าค่ะ พื้นหญ้าก็คือกรอบแบบนี้เลยนะคะ นี่ กรอบแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ คือหนาวมากๆเลยวันนี้ ดูขาวไปโพลนไปหมดเลยแบบนี้เลยนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าของเราก็จะเป็นเหมือน Winter Wonderland เลยค่ะเพื่อนๆ คือประมาณนี้เลย แถวนี้ก็ปกติเป็นน้ำถึงตาตุ่มนะคะ ดูต้นอันนี้ก็จะหิมะ <laughs> น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเกาะ ไม่เชิงไม่หิมะค่ะ แถวบ้านเราไม่มีหิมะตกนะคะ ไม่มีแต่ความหนาวก็คือทำให้น้ำแข็งเกาะ เกาะกิ่งไม้แบบนี้ค่ะ เกาะแบบนี้เลยนะคะ ไปดูสระน้ำด้วยกันเลยค่ะ นี่เสียงเราเดินก็แบบนี้เลยนะคะ ที่ปกติเป็นน้ำถึงตาตุ่มนะคะ วันนี้ก็กลายเป็นแบบแข็งแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูความ โอ้โห กรอบเลย <laughs> กรอบด้วยความหนาวเหมือนกับเราเอาของแช่ในช่องแข็งนะคะเพื่อนๆ มีเงาเรานะ แดดเริ่มออกแล้วอ่อนๆนะคะ แต่ว่าความหนาวเนี่ย <laughs> สุดยอดเลยค่ะ นี่คือยอดหญ้านะคะ ที่มีแบบเป็นเกล็ด เป็นเกล็ดแบบนี้ค่ะ หนาว หนาวมาก แต่ก็เป็นความสวยงามนะคะ เป็นความสวยงามมากๆเลยเชียวทีเดียวเลยค่ะ สวยแบบนี้เลย แต่เดี๋ยวจะพาไปสัมผัสกับสระน้ำทางเหนือวันนี้นะคะ พยากรณ์บอกว่าทางสกอตแลนด์นะคะ หิมะตกค่ะ เขาบอกว่าหิมะตกทางสกอตแลนด์ นี่คือกอบัวของแม่ชุนะคะ เห็นนิดเดียวแค่นี้เองค่ะ อยู่ใต้น้ำแข็ง นี่กอบัวของแม่ชุนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ว่าเขม่าจะชอบมากระโดดเล่นน้ำแถวแถวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะจับให้ดูนะคะว่าเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งค่ะ แต่ไม่รู้ว่าหนาแค่ไหนนะคะ นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ นี่นะคะ น้ำแข็ง ไม่หนาค่ะ ประมาณ 2 มิลเนาะ 2 มิล วันนี้เขม่าก็เล่นน้ำไม่ได้แล้วแหละ นี่ คือความหนาว หนาวค่ะ ต้นบัวของเราก็อยู่ใต้น้ำแข็งไปแล้วค่ะ หนาวจริงๆ ทางเขตที่เราอยู่ ทางหมู่บ้านที่เราอยู่นี่นะคะ เพื่อนๆ มันนานๆจะมีหิมะตกสักครั้งนะคะ ส่วนมากก็จะหนาว หนาวแบบนี้นะคะ หนาวแบบว่าเป็น ground frost นะคะเพื่อนๆ หนาวแบบ ground frost แล้วก็ หิมะตกนี่ก็คือ นานๆหลายๆปีจะเห็นสักครั้งเนาะ แต่ว่า ทางเหนือนะคะ ทางสกอตแลนด์ ทางวันนี้ข่าวบอกว่าที่อาบดีนนะคะ คือ อาบดีนนี่ก็คืออยู่สกอตแลนด์นะคะ คือหิมะตกที่บ้านเราก็จะมีประมาณอย่างเงี้ย เนี่ย เกาะยอดหญ้า แล้วก็ พื้น ground frost นะคะ ground frost นี่คือบริเวณในสวนบ้านเรานะคะ ก็จะเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นความสวยงามแต่ <laughs> เต็มไปด้วยความหนาวเย็นค่ะ หนาวเย็นมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็คงที่บ้านเราคงจะร้อนนะคะ ช่วงนี้ร้อนมากๆ เพราะว่า เราก็ คุยกับ คนทางบ้านที่เมืองไทยนะคะ เขาก็บอกว่าอากาศร้อนมากๆเลย แดดจ้า แล้วก็ อุณหภูมิตรงกันข้ามกับที่นี่เลยนะคะ ทางยุโรปตอนนี้หลายๆประเทศนะคะ เขาก็จะมีหิมะตกค่ะ แต่ประเทศอังกฤษก็จะมีเป็นบางส่วนนะคะ บางส่วนหิมะตกค่ะ บางพื้นที่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นทางเหนือคือทางสกอตแลนด์ แต่ว่าทางที่แม่ชุอยู่นี่นะคะ เห็นรอยทางเดินเรามาไหมนะ เดินแบบเหยียบ frost เหยียบยอดหญ้าที่มัน frost นะคะ ทางที่เราอยู่นะคะ มันเป็นทางใต้ของอังกฤษนะคะ ก็ จะไม่ค่อยมีหิมะตกค่ะ นานๆ นานๆ หลายๆปีจะมีสักครั้งหนึ่ง นะคะ ก็เอามา ให้เพื่อนๆชมกันนิดนึงว่า ในวันนี้นะคะ วันที่ 3 เดือนมกราคม ในแถวบ้านเราในสวนบ้านเราหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตา ของสวนเราแล้วก็ อากาศที่หนาวเย็นนะคะ คือมันก็สวยนะคะเพื่อนๆมันสวย มันสวยแต่มันหนาว <laughs> ดูมือเราสั่น หนาวจนแบบว่า นี่ หนาวจนสั่นเลยค่ะ แค่ยังไม่ทันได้ออกไปไหนนะ วันนี้แต่งตัวเสร็จแล้ว จะพาลูกเข้าเมือง ลูกก็ดันอยากจะเข้าเมืองในวันที่หนาวสุดๆแบบนี้ เราก็ไม่อยากไป แต่ เป็นหน้าที่นะคะ ลูกอยากไปก็ต้องพากันไป ไปเดินเล่นสักนิดนึงเขาก็คงอยากจะไปช้อปปิ้งในเมืองนะ เด็กๆ วัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นก็อยากทำ ไม่ค่อยสนใจความหนาวความเย็น เราก็ทำไปตามหน้าที่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ